รีผู้ริมจุมรีมูครับอยากสลับร่างกับคนนี้ฮะก็อยากไปลินกุลเยอะๆมันจะได้ตัวแตกหมันไส้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจิมมี่นะครับรับบทเป็นปืนครับ
ผมซีครับรับบทเป็นทะเล
ผมอูครับรับบทเป็นอูครับ
ผมเปปเปอร์ครับผมรับบทเป็นคีตะครับ
ผมบูมครับรับบทเป็นฟิลฮะ
พวกเราก็มาจากซีรีส์เรื่อง Viceversa รักสลับโลกนะครับ
ก่อนเราจะไปเริ่มคำถาม พี่มีเกมมาให้เล่น เล่นเกมไปพร้อมๆกับตอบคำถาม
อืม
ซึ่งในการตอบคำถามพี่จะมีคำต้องห้าม ถ้าใครพูดคำต้องห้ามที่ทีมงาน กำหนดไว้ให้มากที่สุดจะโดนลงโทษ
โอ้โห ซึ่งบทลงโทษก็คือ
คือ
ไม่บอกไม่
ไม่บอก
จริงๆอ่ะถ้าเกมเนี้ยนีโออยู่อ่ะมันโดนลงโทษเลยตอนเนี้ยมันไม่ต้องเล่นเกมหรอก มันไม่ต้องรอเล่นเกมหรอกไอตัวเนี้ย
โดนแน่นอน
อ่ะพร้อมไหม
มาเลยครับ
พร้อม
เราจะเริ่มจากคำถามแรก
เกี่ยวกับการสลับร่างครับ ไปอยู่ในร่างคนอื่น
แค่นี้เหรอ
แค่นี้ครับ ไม่สั้นนะ
นะ
ไม่สั้นนะ
สั้นนะ
แต่ทุกคนเอางี้ทุกคนต้องเล่า
โอเค
อ่ะ
ได้
มันเกี่ยวกับการ ย้ายไปอยู่อีกโลกหนึ่งอืม ซึ่งเราก็ต้องกลับมาให้ได้ กลับมาที่โลกเดิมให้ได้
อืม
ครับ
ซึ่งการที่จะกลับมาได้นั้น จะต้องหา Portkey
อ่า
ซึ่งแปลเป็นไทยว่า
ไม่รู้เลยบูม
อันนี้
มาเล่นออฟ
เฮ้ยทุกคนต้องพูดเล่าต่ออ่ะ
อ่ะ
กูถึง Portkey แล้ว
พอเราเจอ Portkey เราก็ต้องแบบว่าเรียกว่าอะไร เหมือนไปแบบทำความรู้จักว่าใช่ Portkey จริงๆหรือเปล่าปุ๊บพอถ้าใช่อ่ะเสร็จแล้วก็จะ
สามารถ
วิ่งข้ามโลก
ก้าวผ่าน แล้วกลับมาอย่างที่เดิมได้
เหมือนคิดที่เราอยู่อยู่
มันต้องรอดมันต้องรอด
คิดอยู่คิดอยู่
ก็นั่นแหละฮะ ก็ถ้าเราเจออะไรนะ
Portkey
แล้วเราถึงจะสามารถกลับมาที่ที่เรามาได้
อ่าแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็จบครับผม ไม่แล้วก็ไม่ก็หาตามหา Portkey แล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะสามารถสามารถกลับมาที่เดิมได้
ที่เดิมเป็นที่ไหน
ก็ที่เดิมที่ที่เราจากมา
แล้วเราระหว่างการตามหาเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไร
มันก็จะอ่าเราจะเห็นกลุ่มอ่า friend อ่า อันเข้ากสิตามหามูด้วยครับ พอหามูนี่กะสีพอไปพ่อมูกะสีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่าก็เลยเขียนบทกันเรื่อง อ่าเรื่องสิเป็นจังไดก็อ่าฮอตติดตามส้มด้วยครับเด้อ ผม the winner แน่เกมเนี้ยบอกเลย
เหมือนตรงที่เอ่อเราเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างที่จะร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นคนที่ชิลๆครับง่าย ๆ แล้วก็เป็นแอบจะมีความสร้างปัญหาให้คนอื่นหน่อยๆ แต่เราก็ยังเป็นคนที่เป็นห่วงคนอื่นอยู่เสมอครับ ใช่
ครับผมรับบทเป็นคีตะนะครับผมเออสิ่งที่เหมือนก็น่าจะเป็นความรักเพื่อน แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะปลอบโยนคนอื่นด้วยใช้ท่าทางใช้อย่างอื่นในการปลอบมากกว่าคำพูดมั้ง ส่วนอันที่ไม่เหมือนก็น่าจะเป็นเอ่อคีตะคีตะกับฟิลอ่ะจะใช้เงินแก้ปัญหาซะเยอะมากกว่ามั้งอะไรอย่างนี้มั้งครับ
เกรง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 นะ
ครับสิ่งที่ตัวละครปืนเหมือนกับผมก็คือมีความสุขุมนุ่มลึกแล้วก็อ่อนโยนเป็นคนเป็นคนที่มองอะไรเป็นภาพรวม แล้วก็เป็นคนที่ caring ผู้คน สิ่งที่ไม่เหมือนเลยก็คือปืนจะเป็นคนที่ sensitive กับเรื่องความรักเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่เก็บอาการเรื่องความรักไม่ค่อยอยู่ ผมผมเก็บอาการอยู่อ่า
สำหรับตัวผม ผมว่าก็เกือบหมดนะ แบบการ sensitive การแบบการรู้สึกความรู้สึกอะไรแบบเนี้ย ทะเลจะค่อนข้างที่แบบรับรู้ได้ง่าย เขาก็จะมีความรู้สึกต่อทันเยอะ
เหมือนที่เราตอนนี้เรารู้สึกต่อทันเยอะไหม
อันนี้อันนี้คือเล่าตัวละครหรือว่าเอาที่เหมือนกับตัวเองก่อน
อันนี้ตัวละครด้วยครับ ตัวละครด้วย
เล่าเหมือนไอ้ภูมิเลยงงทะเลไม่เหมือนกับซียังไง
ตรงที่เขาทำระบายสี ระบายสี
เราไม่ระบายสี
ระบายเหมือนกัน แต่ว่าเขาระบายสีหนังอืมแต่เราไม่ได้ระบาย
อ่า
เราแบบ
ระบายอะไร
ระบายอารมณ์นี่แหละเล่นอยู่นั่นเลย
คือน่าน่าจะตรงนั้นแหละครับที่แตกต่าง
อ่า
แล้วก็นิสัยอะไรแบบเนี้ยมีเคล้าๆแต่ว่าเราจะเป็นคนที่ caring มากกว่ามากกว่าทะเลนิดนึงใช่
ก็อูกับอูต่างกันหรือว่าเหมือนกันตรงไหน ก็สำหรับที่เหมือนกันแค่ชื่อมันก็เหมือนกันแล้ว ใช่นะ อืมอะไร <laughs> ก็เหมือนกันครับ ก็ถ้าถามในมุมเหมือนก็เหมือนอ่าด้าน character ก็เหมือนนะ การแต่งตัวก็เหมือนทุกอย่างเหมือนหมดเลยแม้กระทั่งชื่อตัวเอง แบบว่าก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือน แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเหมือนละ มันเหมือนเกินไป มันจนจนเหมือนว่าเอาเอาตัวเองไปเล่นเล่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ว่าก็หามุมไม่เหมือนได้ มุมไม่เหมือนก็คือตัวละครอูเนี่ยจะเป็นคนที่ละเอียดมาก เพราะว่าเขาเป็นคนเขียนบทคำเนี้ยโดนแน่ อืม
หาวิธีกลับสิครับจบครับมา
ฮะ
เรารู้
จบแล้ว
อะไรนะ
จบแล้วเหรอ อยากสลับร่างกับอันเนี้ยอันเนี้ย
นั่นแหละไอ้นี่ไม่เอาเดี๋ยวนี้คือไม่ไม่ต้องมีคำว่าพงคำว่าพี่แล้วเรียกไอ้นี่
อืมเสี่ยวกัน
เออ
รีผู้ริมจุมรีมูครับอยากสลับร่างกับคนนี้ฮะก็อยากไปลินกุลเยอะๆมันจะได้ตัวแตกหมันไส้
อยากลองเป็น พี่คนนี้
เฮ้ย
ใครใครใคร
พี่คนนี้
พี่คนนี้พี่คนนี้
มันมีสามคนเนี่ย
พี่คนนี้พี่เสื้อพี่เสื้อน้ำเงินเป็นพี่ท่านหนึ่งเป็นพี่หมอท่านหนึ่ง
พี่เอ้ยเรียบร้อย
เป็นพี่หมอ
ยังไงโอ้
เป็นพี่ท่านหนึ่ง อยากรู้ว่าการบุกไล่จีบเนี่ยเป็นยังไงเพราะเราเราโดนเองเรายังรู้สึกเขินๆเลย เราก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่เขาแบบถึงได้เข้ามาได้ขนาดนั้น ใช่
อยากสวิชกับนีโอครับ
อืม
นั่นแหละผมว่าผมจะไปทำให้ร่างมันพังเพราะว่าช่วงเนี้ยมันกำลังฟิตหุ่นอยู่อยากแกล้งมัน
ส่วนตัวล้วนๆอันนี้งานงานส่วนตัว
ส่วนตัวสิไม่ส่วนตัวจะสวิชทำไมล่ะ
หรอ
ครับผมก็อยากลองสลับเป็นพี่พี่คนนี้แล้วกันครับ
พี่คนนี้อ๋อ
เพราะว่าเอ่ออยากลองรู้ว่าวันๆของด็อกเตอร์เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
ก็ถ้าเลือกได้ก็อยากลองเป็นพี่จิมมี่ครับผม <laughs> ติ๊กอะไรนะติ๊กอะไร <laughs> อยากลองเป็นพี่จิมมี่นะฮะเพราะว่าด้วยตัวละครด้วยแล้วก็นอกตัวละครด้วยเราอยากเราอยากลองไปใช้ชีวิตเป็นเขาดูอยากรู้ว่าการที่ต้องมานั่งกินอะโวคาโดแล้วก็เอ่อน้ำผึ้งขนมปังอะไรเงี้ย
อยู่ได้ไม่เกินสองวัน
<laughs> ซึ่งวันนี้ลองไปแล้วคืออยู่ไม่ได้
มันไม่มาดิ
อ๋อ
เอาเราสามารถคนไม่มาได้นะ
ใครใครคือคนที่ไม่มา
โยนมาแบบนี้
ไม่รู้เช็คก่อนเช็คก่อน
ไตร
น้องตรุยตรุย
ผมว่าทวินันโดนแกล้งบ่อยสุด
อืม
ทวินันโดน
แต่ว่าถ้าจะโดนแกล้งแกล้งนอกจากนอกจากนักแสดงก็จะเป็นพี่ทีมงานที่โดนแกล้ง
ใช่ผมว่าพี่ทีมงานโดนแกล้งบ่อยบ่อยบ่อยกว่าบ่อยกว่านะ
ไม่ชอบแกล้งกันเองครับ
ใช่ครับเราจะมีทีมนักแสดงครับ
ใช่ครับ
ใช่
เราค่อนข้างจะหมาหมู่ครับง่ายๆใช่ครับ
จะมีการดูแลหลายรูปแบบ
ใช่ครับอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าตอนนั้นใครมี energy ที่มากที่สุดในตอนนั้นดีกว่า
เขาจะสลับกันดูแลแต่ถ้าเป็นบ่อยๆมากที่สุดมันจะมีรูปดูแลสองอย่างครับมีดูแลความรู้สึก กับดูแลร่างกาย
พูดเยอะเอาไหม
เห็นแล้วเป็นล้าน <laughs> ดูแลดูแลความรู้สึกกับดูแลด้านร่างกายอย่างเงี้ยถ้าดูแลด้านความรู้สึกก็จะเป็นคนนี้คนนี้เขาจะ take care ความรู้สึกคนอื่นมาก แล้วก็คนนี้เขาจะดูแลร่างกายก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็น
เป็นพี่ท่านหนึ่ง
โอเค นะครับ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ด็อกเตอร์ ก็ อ่ะนี่
แต่กันนะ
อ่ะยอมรับซะ
ก็
แก้ตัวแก้ตัวหน่อย
น่าจะ
ยอมรับซะ
น่าจะหนีไม่พ้นทวินันครับทวินันก็กินเยอะสุดครับ คิดถึงนะ
ถ้ามึงมามึงแพ้แน่
จริงถ้ามึงมามึงแพ้อยู่แล้วแพ้แต่ยังไม่เริ่มเลย
ไม่เจอ
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Vice Versa
Love Change the World
โอ้
Yeah ไปเป็นไทยว่า
ฮักเปลี่ยนโลก
ฮักเปลี่ยนโลก
เปลี่ยนโลก
อัน
รักสลับโลกนะครับรักสลับโลกครับจะออนทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับเริ่ม อี พี หนึ่งวันที่ สิบหก กรกฎาคมทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับหรือว่าจะดูอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นช่องทาง YouTube ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เวลาสองทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับพร้อมกันทั่วโลกครับผม
เราได้คนแพ้แล้ว
จริง
คนเดียวเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ให้เดาก่อนว่ามันคือคำว่าอะไร
อ่างั้นเดาเดาได้
เดาถูกรอดเออ
เดาเรื่อง
มีกี่คำครับ สามคำ
ฮะมีสามคำเมื่อกี้พูดไปจดทุกคำเลย
อ่าเริ่มก่อนเริ่มที่บูมก่อนไปเรื่อยๆ
อันนี้คือเริ่มเริ่มอะไร
เริ่มทายทายว่ามีคำอะไรบ้างสามคำ
สลับครับเพื่อนครับ
รักครับ
โลกครับ
อ้าวกูคิดของกูตั้งนาน นีโอ
อะไรนะ
นีโอ
อ่าตอนนี้มีคนถูกสามคน
เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงเนี่ยไม่รู้อ่ะ
คำแรก
โอ้โห
คำที่สอง คำสุดท้ายจะเป็นคำว่าเพื่อนไหม
ทำทำสลับใคร
ใครตอบ
บูม
แต่ครับ
แต่แต่ต้องมีคนโดนคนเดียว
อ่ะเดินเดินไปข้างหน้า
ใครแพ้
สองคนนี้จะได้ลงรับมงสองคนนี้จะได้มีคนหนึ่งอ่ะจับมือด้วยกันครับ รับมงครับเตรียมรับมงครับ
สองคนนี้คะแนนเท่ากัน
อุ้ย
ใช่
จริงเหรอ
เพราะจริงๆอ่ะรู้ป่าวว่าคนที่แพ้จริงๆคือใครรู้
ใคร
หมอจิม
โอ้โห
คำว่าสลับคำว่า
กูพูดโปรโมทให้คนเดียวเลยโปรโมทอยู่แล้ว
แต่เขารอด
โอ้โห
เออแต่เขารอด
จะรอดไง
แต่สองคนนี้คะแนนเท่ากันอีกเออเท่ากันต้องพี่ตัดคู่อ่ะพี่ตัดสินง่ายๆเป็นเอ่อกติกาสากลเลย เป่ายิงฉุบ
เราเดี๋ยวจบ
แล้วชนะเป็นคนโดนลงโทษนะ
ได้ผมไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำชนะนะ
ชนะนะ
โอ้โห
ไม่หันหลังดีกว่า หนึ่งสองสาม ไปบอกอะไร
เออ
ไปบอกอะไร
ออกคอน
เสียเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่
เขาออกกระดาษอ่ะ
ผมไม่เปลี่ยนครับ
ผมเปลี่ยน
อ่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เออ
หัน
ชอบคุณอ่ะ
หัน
มันคงจัดเลย
คุณโดนครับเองผมไม่ต้องไปโดนอะไร
แต่มันโดน
ชนะไงชนะโดนโดน
มาทำอะไรไม่ได้ถามมันก็โดนไง
แหม
ไอเราจริง
ไอเราอ่ะเป็นคนซื่อสัตย์เนาะออกคอนครับ
อ่ะบทลงโทษ
ก็คือ
ของเราก็คือจะให้ฝากผลงาน โดยให้แสดงเป็น character ของแต่ละคน ไม่ใช่ในเรื่องนะ ชีวิตจริง
หุยก็ไม่ยากสุขุม
เริ่มจากใครก่อนใครก่อน
เอาพี่ไปก่อนฝากรักสลับโลก Vice Versa สลับ
ปั่นไปหมดแล้ว
อ่ะไปไปที่บูมไปที่บูม
อ่ะพี่บูมเหรอ
ต่อ
เออครับก็ฝาก Vice Versa รักสลับโลกนะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคมเอ้ยกรกฎาคมนี้นะครับสองทุ่มครึ่งทางช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับอ่ะหมอจิมก็ทาง YouTube ได้นะครับ ทั่วโลก จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่าลืมติดตามนะครับ
อ๋อไอ้อุ๋ยคนเหรอ
อ่ะย้อนกลับไปใหม่
ฝากเอ่อ Vice Versa นะครับ รักสลับโลกในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ สองทุ่มครึ่ง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ หรือว่าจะดูทางช่องทาง YouTube ก็ได้ จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองทุ่มครึ่งเหมือนกันครับ
อันนี้เป็นใครเนี่ย อันนี้เป็นใคร
อันนี้เป็นใคร
เป็นอูครับ
เอาคุณนึกว่าเป็นมึง
เป็นตัวเองเมื่อกี้คิดเหมือนกันเมื่อกี้ตัวเองเลย
ไว้มาสลับโลกพร้อมกันครับ บ๊ายบาย